ป้อมปราการ กำแพงเมือง และประตูพระนครกรุงรัตนโกสินทร์ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สร้างตามแนวคลองรอบกรุง โดยนำอิฐจากกำแพงกรุงศรีอยุธยามาสร้าง รวมความยาวประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ครอบคลุมเขตเกาะกรุงรัตนโกสินทร์ มีประตูใหญ่ สิบหก ประตู ประตูเล็กหรือช่องกุด สี่สิบเจ็ด ประตู และมีป้อม สิบสี่ ป้อม ระบบป้อมปราการคือสิ่งก่อสร้างทางยุทธศาสตร์ หรือตึกที่ออกแบบเพื่อการป้องกันตนเองในยามสงคราม หรือใช้เป็นที่มั่นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ปัจจุบันป้อม กำแพง และประตูได้ถูกรื้อถอนออก เมื่อมีการขยายเมือง สร้างถนนและที่อยู่อาศัย คงเหลือเพียงป้อมพระสุเมรุ กำแพงและประตูเมืองหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร และป้อมมหากาฬ ซึ่งได้รับการบูรณะและอนุรักษ์ไว้ เป็นอนุสรณ์สถานสำคัญทางประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย